วัสดีครับวันนี้ผมเอโก้ครับผมมากับตัวจอแอนดรอยตัวรุ่นจากมิชิกกานะครับวันนี้เราเสนอจอแอนดรอยตรงรุ่นรุ่นพิเศษนะครับเป็นตัวยูสุบดีแม็กสองศูนย์ศูนย์เจ็ดถึงสองศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็มีในรุ่นปีนั้นก็จะมีเชฟโรเลตโคโลราโดเช่นกันนะครับใช้หน้ากากเดียวกับทุกอย่างเลยนะครับมาดูกันนะครับว่าจอแอนดรอยตรงรุ่นเนี่ยที่จะใส่กับตัว เชฟโรเลตแล้วก็อีสุดีแมครุ่นปีนั้นเนี่ยนะครับหน้าตาจะเป็นยังไงกันนะครับนี่ก็คือลักษณะของตัวจอ Android ตรงรุ่นนะครับขนาด9นิ้วนะครับเป็นรุ่นแอร์กลมนะครับอยู่ด้านบนแล้วก็มีไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะครับในตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะมีช่องปรับแอร์ที่อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็จะมีช่องที่เสียบที่จุดบุหรี่สองจุดนะครับมากับตัวจอ Android ขนาด9นิ้วนะครับที่มี CPU Process ซ r อร์ระดับ quad core นะครับ แล้วก็มีลองขนาด32กิกนะครับลงแอป,ปได้มากหลายสิบแอป,ปทีเดียวพร้อมกันนั้นก็ยังมีแรมขนาด2กิกซึ่งทำให้การประมวลผลการเล่นในหลายแอป,ปพร้อมๆกันเป็นไปได้ย่างต่อเนื่องนะครับในตัวนี้สามารถแสดงเป็นมัลติแอปนะครับโชว์2แอป,ปในเวนลาเดียวกันโชว์ทั้ง g o o g l ล Map และ YouTube ในเวนลาเดียวกันก็ได้แถมยังฝัง Google แบบและ y o u t u b บมาในเครื่องมาให้อีกด้วยนะครับด้วยหน้าจอขนาดใหญ่นะครับขนาดนี้ประมาณ 50เซนติเมตรทีเดียวนะครับความยาวของเขาแล้วก็มีความกว้างแบบนี้นะฮะเป็นสีออกจากบรอนนะครับสวยงามมากครับ <S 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 แล้วก็สําหรับในด,ด้านหลังของเขาเนี่ยฮะก็จะเป็นลักษณะของโครงสร้างที่มีโครงสร้างที่ขนาดใหญ่นะครับใส่ชทนคอนโซลรถเดิมนะครับซึ่งคอนโซลรถเดิมเนี่ยหรือตัวเดิมเนี่ยอาจจะมีรอยถลอกตันจุดต,ต่างๆนันได้พอเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปก็เหมือนกับเราซื้อคอนโซลถ้คอนโซลมาใส่ใหม่เลยนะครับ สำหรับในตัวชุดนี้เนี่ยนิ้ล็อกของเขาทั้ง8จุดเนี่ยสามารถทําให้ระบบการล็อกเนี่ยแน่นหนาไม่มีเสียงกุกกักกุกกักแต่อย่างใดเลยพร้อมกับตัวซิงค์ของตัวจอยแอนดรอยดด้วยสีจะเทาดำนิดนึงนะครับให้ความขรึมละคลาสสิกนะครับเป็นแบบนี้มาดูอุปกรณ์ภายในของเขากันนะครับสำหรับในอุปกรณ์ภายในของตัวจอยแอ Android ตรงรุ่น d m a มและ Col o ร a d o รุ่นนี้นะครับก็จะมีมาพร้อมปักสเสด็จรูปในปักสเสร็จรูปของเขาก็จะมาเป็น2ชุดแบบนี้นะครับชุดนี้เนี่ย เรานํามาต่อเข้ากับตัวจอ Android นะครับส่วนตัว2อันนี้เขาจะทําการติดเข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็สําหรับปลั๊กเดิมของรถเมื่อดึงออกมาแล้วเสียบเข้าทีปลั๊กชุดนี้ในการเสียบปลั๊กแอดเพนะครับไม่ต้องใช้ตัวการตัดต่อสายไปเดิมของรถทําให้รถเนี่ยเสียหายหรือระบบไฟรถมีปัญหาอีกด้วยมาพร้อมกับชุดที่เป็นเพิ่มระบบความบันเทิงให้ครบวงจรดียิ่งขึ้นเมื่อเราต้องการต่อทีวีดิจิตอลเข้าไปเราก็ซื้อกล่องทีวีดิจิตอลมานะครับก็จะ สามารถจะนําเข้าทางช่อง AV In ตัวนี้นะฮะแล้วก็ถ้าเราต้องการจะต่อทีว mm ีหัวหมอนให้เด็กๆนั่งด้านหลังได้ดูด้วยเนี่ยเราก็มีชุด AV Out ให้นะครับแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยก็สามารถจะต่อทีวีเพดาดได้ด้วยนะครับอนอกจนากจากนั้นถ้าเราการลักษณะของซับวูเฟอร์ทำให้เกิดเสียงเบสทุม้มนุ่มลึกนะครับเราก็มีชุดซับเอาอีกหนึชุดนะครับแล้วก็สําหรับท่านที่ต้องการจะต่อพวก Power amp เพื่อขยาย โพงกลางแหลมให้ดูชัดและมีความคมขายยิ่งขึ้นเรามีปีเอาาห้อีก2ชุดเป็นแบบนี้นะครับสำหรับในกรณีที่รถรุ่นเดิมๆในสมัยนั้นเนี่ยนะครับอาจจะไม่มีกล้องถอยหลังเราได้จัดแถมชุดกล้องถอวยหลังมาให้ตามแบบนี้นะครับในชุดกล้องถอยหลังเนี่ยก็มีปลั๊กกล้องถอยหลังแบบนี้นะครับแล้วก็มีกล้องให้เลือกมีพร้อมสายที่ยาวถึง5เมตร ในการต่อกล้องถอยหลังนะครับเมื่อต่อเสร็จแล้วเราเข้าเกียร์ถอยหลังปั๊บนะครับไม่ว่าเราจะเล่น YouTube เล่นเพลงเล่นแผ่นอะไรอยู่ก็แล้วแต่เนี่ยเราสามารถจะเห็นภาพกล้องถอยหลังเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจขณะถอยหลังได้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่จะใช้ Google m a p นะครับใน g o o g l e Map สำหรับในเครื่องของตัวจอ a n d ด o อยพวกนี้เนี่ยก็มี Google Map ฝังมาให้เรียบร้อยนะครับโหลดมาให้เรียบร้อยลนวะแล้วก็สามารถจะแชร์ฮอสปอตแล้วก็เล่นได้เลยแต่ในมุมเดียวกันถ้าเกิดเราใช้พวก เขาเรียกว่า Map ออฟไลน์ก็คือเราไม่มีเน็ตในมือถือแต่เราอยากจะนำทางโดยใช้แผนที่นะครับก็จะมีแผนที่หลายแบบด้ต่อไปนี้นะครับในตัวใช้แบบแบบออฟไลน์เราจะไม่ต้องใช้เสา GPS แบบนี้ซึ่งแถมมานะครับเสียบกับด้านหลังนะครับเป็นจุดเสียบเสาตรงนี้นะครับก็จะนำทางโดยใช้แมปออฟไลน์ได้เลยครับเนื้อระดับด้วยการใช้ตัวเพลงนะครับในเพลงที่เป็น MP3 นะครับเป็นปกติบางทีเรามีเพลงที่เก็บอยู่ในแฟลชไดร์นะครับแบบนี้ หรือเพลงที่เก็บอยู่ในฮ hard e x t e ์เ a l ขนาดสองเทเลไบต์แบบนี้นะครับเพลงที่เป็นลักษณะของ mp 3 wma นะครับเป็นแฟกหรือว่าเป็นเวฟนะครับเพลงที่คุณภาพดีๆพวกนี้น้อยเครื่องนักจะอ่านแต่เครื่องนี้นะครับอ่านแน่นอนครับโดยเราต่อเข้าไปผ่านช่อง usb นะครับที่เราแถมให้นะครับทั้ง2ชุดนะครับแล้วในชุดแรกเนี่ยก็นำตัวแฟลชไดร์เนี่ยเสียบเข้ากับ usb ชุดนี้นะครับแล้วก็นำไปเสียบเข้ากับตัวเครื่องที่แถมมาให้เรียบร้อยนะครับสามารถอ่าน เพลงได้ทุกชนิดและในกรณีที่เราเซฟหนังประเภทที่เป็น mp4, mp5 นะครับหรือ mp5 หรือว่า mkv หรือหนังไซส์เล็กๆขนาด3 60p เนี่ยก็สามารถนำมาเล่นในจอน,นี้ได้เช่นกันโดยปกติเราต้องซื้อฮร์ดิสเพลเยอร์มาใช้แต่ปัจจุบันไม่ต้องครับเครื่อง Android อ่านทุกแนวและก็สำหรับท่านที่นะครับต้องการออปชันที่เหนือชั้นกว่านะครับเรามีกล้อง Android นะครับเป็นกล้องหน้ารถอัจฉริยะ เนือกว่ากล้องบันทึกหน้ารถเดๆยทั้งสิ้นนะครับสำหรับในกล้อง Android M i s h i k a ตัว009ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นกล้องที่สามารถจะต่อเข้ากับตัวจอ Android ชุดนี้ได้โดยผ่านช่อง USB ที่แถมมาในตัวจอด,ดิจิตอลนำภาพเนี่ยประมวลผลเขาเ้าไปในจอนีได้นะครับบอกละติจูดลงติจูดบอกสถานที่เกิดเหตุบอกวันเวลาสักแม่นยำนะครับตามลักษณะของอะระบบ Android แล้วก็ยังบอกถึงว,ว่าเรา ขณะที่เกิดเหตุครับรถด้วยความเร็วที่เท่าไร่และเมื่อมีรถสวนเข้ามาในเลนหรือว่าเราขับออกนอกเลนฉุกเฉินเนี่ยก็จะเกิดเสียงร้องที่กล้องทําให้เราเกิดการตื่นตัวนี่ฮะเป็นระบบที่ทันสมัยกับกล้อง Android ที่ไม่มีในกล้องหน้ารถท,ทั่วไปน i ่ต้องซื้ออ็อปชันนะครับสําหรับท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์แล้วเรามาดูรายละเอียดอย่างชัดๆัดเคลียรย์แล้วก็มาดูว่าหลังจากติดตั้งแล้วเป็นยังไงบ้างติดตามผมมานะครับ ครับและสำหรับท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์จอแอนดรอยตรงรุ่นจากบริษัทมิชิกกานะครับที่มีรุ่นให้เลือกมากมายหลายร้อยโมเดลทีเดียวนะสามารถใช้บริการเราได้ที่พีวันสาขาโคราชโทรมาได้ที่085-203-1680นะครับเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ www.carpromarket.com หรือเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราที่ ID l ดีย085-203-1680เช่นกันวันนี้ผมเอโก้ลาก่อน,นะครับบ๊าบายฮะ